หม้อหุงข้าวชาร์ปคอมพิวเตอร์ไรซ์โปรแกรมตุ๋นสกัดให้น้ำซุปรสชาติเข้มข้นคงคุณค่าสารอาหาร
你好吗
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนค่ะกลับมาเติมความ Modern Living นะคะ ในช่วงสุดท้ายของรายการ Home Sweet Home ค่ะในบรรยากาศตรุษจีนสุดๆเลย เราสองคนก็ลูกหลานคนจีนนะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่บรรยากาศนะคะที่ว่าจีน แต่วันนี้นะคะเราก็ยังมีเมนูจีนมาฝากด้วยค่ะ ซึ่งสามารถนำไปฝากญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้องของเราก็ได้ค่ะ
ซึ่งล้วนแล้วแต่นะคะ เป็นเมนูที่ใส่สมุนไพรจีนเพียบบำรุงพละกำลังเลือด ระบบหมุนเวียนต่างๆ ทุกอย่างเรียกได้ว่าผู้ใหญ่ได้ไปเนี่ยก็ชื่นใจเลยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะแต่วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูซุปสกัดเข้มข้นค่ะ ซึ่งง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะใช้หม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์ที่มีโปรแกรมตุ๋นค่ะ
โอ้ไอโปรแกรมตุ๋นเนี่ยนะคะ ง่ายจริงๆค่ะ กดปุ่มเดียวจุ๊บจากนั้นเราก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยอาบน้ำอาบท่า พอเสร็จปุ๊บตักเสิร์ฟแล้วก็แต่งตัวสวยไปซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้อ่างเปาตัวตัว
อ๋อเราจะได้อ่างเปาด้วย
ขอตังค์
<laughs> ตอนนี้เรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าไหมคะ
ค่ะ เอานะแป๊บเดียวเสร็จนะ
แป๊บเดียวเลยค่ะพี่เดีย และนี่นะคะก็เป็นสมุนไพรนะคะที่เราได้มาก็นำมาห่อด้วยผ้าขาวบางอย่างนี้นะคะ
ใส่เลยนะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ แล้วก็กดปุ่มตุ๋นอาหารค่ะ
นี่กลิ่นแบบหอมเตะจมูกมากเลยอะค่ะ ได้เวลาแล้วมั้ง
ได้เวลาแล้วเราเปิดเลยนะคะ
เพราะว่าวอร์มแล้วค่ะ
หอมมากๆเลยค่ะพี่เดีย
น่ากินมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเราก็ยังช่วยกันสืบสานประเพณี
เสิร์ฟ
ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนก็ได้ ตอนนี้ตรุษจีนก็สืบสานประเพณีจีนค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ การใช้โปรแกรมตุ๋นเนี่ยก็สะดวกง่ายรวดเร็วนะคะ แล้วก็เร็วกว่าใช้เตาแก๊สอีกนะคะ ที่สำคัญเนี่ยสามารถถอดล้างได้ง่ายด้วยอย่างฝาชั้นในเนี่ยค่ะน้องฝ้ายถอดออกมาล้างได้เลย
ค่ะ
แล้วใส่กลับเข้าไปได้เหมือนเดิม กับช่องที่ระบายไอน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะถอดออกมาได้ง่ายได้ แล้วก็ทำความสะอาดล้าง จากนั้นก็ใส่เข้าไปใหม่ ง่ายมากเลยค่ะ
ง่ายมากเลยนะคะ
เนี่ยแหละค่ะบำรุงทั้งเลือดทั้งพละกำลังนะคะ ระบบปอดตับไตไส้พุงทุกอย่างเลยค่ะ รับรองค่ะว่า คนที่คุณรักนั้นต้องแข็งแรงแน่นอนค่ะ
เอาให้พี่เดียก่อนเลยละกัน
ขอบคุณค่ะ น่าทานมากเลย แต่ว่าพี่ว่าเราควรจะตกแต่งอะไรสักนิดนึงดีไหมคะ มันล้นมันล้น
ดีเลยค่ะได้ค่ะ
อะยังไงดีล่ะ
เอาเป็นอันนี้แล้วกันค่ะ เป็นไงคะ กลิ่นหอมไหมคะพี่เดีย
หอมค่ะ เดี๋ยวนะ เราใช้สมุนไพรจีนที่เราซื้อมาเนี่ยแหละตกแต่งเนาะมันก็ดูมีประโยชน์ดี
อืม น้อย
รู้สึกแบบ มีทั้งความหอมของสมุนไพร มีทั้งกลิ่นของเป็ด แต่ไม่เหม็นนะ เออทำไมไม่เหม็นสาบอะพี่กลัว
เพราะว่าฝ้ายมีเคล็ดลับค่ะพี่เดีย
ค่ะ
จริงนะคะ แค่ใช้เกลือและมะนาวนะคะผสมกันแล้วก็ทาให้ทั่วเป็ด
ค่ะ
แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่
ค่ะ
แล้วก็ล้างออก แล้วก็นำไปปรุงอาหารได้เลยค่ะพี่เดีย
อ๋อ ไปล้างปุ๊บแล้วก็มาใส่หม้อตุ๋นนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยตายแล้วง่ายขนาดนั้นอ่ะเรารีบตกแต่งดีกว่าเพราะเดี๋ยวอยากจะชิมแล้วล่ะ
ค่ะ
ซินเจียอยู่อีซินนี้ก็ใช้ค่ะ
ค่ะสำหรับตรุษจีนที่จะมาถึงในปีนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ลองทำสูตรนี้ก็ได้นะคะ และถ้าเกิดว่าจดสูตรไม่ทันนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ค่ะที่ www.thaicity.co.th ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมมากมายค่ะสำหรับทาง SHARP นะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะร่วมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ DIY นะคะ เทคนิคการจัดจานสวยงามนะคะ หรือว่าการทำอาหารแบบฟิวชั่นค่ะ เพียงเข้าไปที่ www.sharpvclub.com แค่นี้เองค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราสองคนต้องขอชิมก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปให้ผู้ใหญ่เราต้องชิมว่าอร่อยหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะพี่เดีย
งั้นจัดไป